วันนี้เราจะมีเป็นเมนูสปาเกตตี้ชุดซอสสปาเกตตี้เนื้อบอกซอสนะคะใส่หอมแดงด้วยค่ะสปาเกตตี้ชุดซอสค่คะเราจะมีหอมแดงแล้วก็มีมะเขือเทศนี่ด้วยค่ะเหลือแค่ต้มบรอกโคลี่ให้เด็กๆนะคะโอเคค่ะแม่อาจจะกินน้ำลูกน้ำขมิ้นหน้องคิดว่าอาจจะกินน้ำลูกก็ค่ะมือนี่น อาหารฝรั่งกับเด็กๆโอเคค่ะก็เทน้ําออกนะคะล้างน้ําด้วยน้ําเย็นค่ะหลังจากนั้นถ้าเราอยากจะใส่เนยนิดหน่อยให้มันหอมก็ใส่ได้นะคะข้ารู้มาจะไปกินที่นกินกี่ดอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกี่ดอกพิคนิคกี่ดอก Nam sak ban. Idag vi äta suffe med spagetti. Mm. Åh, njo. Nu har han tagit en sak ban. Åh, tallrikar. Han har och kärnmärnan. Suffe. Och glass. Och broccoli också. เล็กอ yeah, oh. mm ีกใสเด็ก pasta อย่าสปาเก็ตตี้อแม่ตเริ่มเอาเดี๋ยวแม่ไตอยากกินอะอย่นี้เอาเจสปัคกต้ามีสปาเตตีค่ะแล้วก็มีซอสเตรียมให้แจ้ลูกเรมของแม่ก่อนแล้ว Ja, Mamma glömde tandduken. Titta Lailo, inga fara. Mm. Ja, man kan äta med den. Mm. den. ska vi se. Jag vill ha mycket. Mm. Jag vill också. Och, och jag vill ha lite köttfärs. Jag vill göra mig själv. Och jag vill ha stor köttfärs. Med stor pasta. Det blåser bra här. Mm. ลมเย็นสบายณตอนนี้6โมงเย็นนะคะ6โมงเย็นทางสวีเดนค่ะเี่ก็ม่อัดเชาฟสชั่นวิ็กก็ไม่นาช้าฟชชัฟาสชั่นเด็กก็ไม่ Jag vill ha lite. Jag vill stor mamma. Det är den bästa. En. Jag har till mig. Hämta lite. Till jag har bara en Jag vill ha bara två. หนึ่งแป๊บนึงนี่แกฮัเโหลนี่ของเด็กๆนะคะว้าวกระชุบลิ้นได้เลยหลบเดี๋ยวแม่จะดูแม่ทํทำแบบไหนหลอกกลิสปะว่าหายอยากไปวิ่หรอแ่นรนั่งใจกันนอเด็กหน่นก็เลยสปแยกกินเมเปิ้ลัสา

Det gick ju bra ändå. Mm. Det var bra ändå. Det var bra ändå. É, mas chegou. Lägger du det där, där under tandlyckan eller, eller under skeden? Under tandlyckan. Ja. är det lägg under i tandlyckan? Ja, det är bra. Nu har vi flaskan där. เนือค yeah. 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 ่ะทานข้าด้วยกันทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะอร่อยกันมันกัจอร่อยไหมลูกอิ่งยอืมเดี๋ยวว่าอร่อยมาก รับบรบรยากาศก่ศกนอ,กกอนจะหนาวพี่น้องก่กอนจะหนาวก่อนจะหิมะจะลงนั่งข้างนอกกับเด็กๆนั่งข้างนอกกับลูก Ska bara, Lina? Ska jag bara Ja. Mm. Det var den bästa maten. Du var bästa kocken i världen, mamma. Mm. Ja. är en du något? Ska vi kolla en Jätte, jättegott! Jätte, jättegott! Kan vi kolla? Skål! Skål! Skål, Skål Tabbersson! Det var en bra insändal.

ไม่เป็นพ่อมี้ไม่หรกไหนไหนไม่เมาไม่เอาอีกนี่นาหิวอโอเคพอแล้ววานั้นแม่เค่จะแม่ปิดห้งโงเคฮ้บล็อกเก่งมากลูกอ่ะ Yummy! Yummy. Wow. <laughs> vill du ha mer? <laughs> Med på att äta igel sen ja. Vi, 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 vill, vill du göra själv eller vill du mamma ska hjälpa dig? Mamma ska hjälpa mig. Du vill inte göra det då? Nej. Åh, mm. oh, det blir jättebra det. Vill ha lite då Vill du ha bara lite? Ja. Vill du Oj. ha mer eller räcker så? Mm, räcker så. Räcker så? Bara en bok. Han vill bara ha en. Lägga den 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 hela. Den. Så. Så, varsågod. <här> Kapten Dan till Ankan. วันอากาศดีมากเลยฟินนแดดฟินวันแดดจ้าฟินวันแดดบรรยากาศสวยงามดีมากเย็นสบายด้วย6โมงเย็นทางนี้ยังสว่างอยู่แต่ก็ลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆ ความสว่างก็จะลดลงมาเรื่อยๆถ้าเข้าหน้าหน้าหนาวฤดูหนาวอร่อยแล้เมีบ้าลีน่าเจ้าอีกว่าะจำพี่น้องเลยสามจานแล้วอีหลังเจ้าอันที่เสียเดีอยวส๊อ mama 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 em mama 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 là mama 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 mẹ, mama ăn แล้วไม่ทําเผ็ดอะไรให้เด็กๆเป็นรสชาติแบบเด็กๆนะคะเออสิๆนี่เป็ดเพิ่นระบายสีหยังบุเพิ่นอยู่มือพุ่นน่ะอู้อะตุกติดโอ้ยละกันป่าวอ่ะเก็บให้แม่ด้วย Vem är också duktig på att äta? Nina, duktig på att äta. Bra, ja, Look! Jätteduktigt! Mm. Yummy. Yummy. <laughs> Det är tredje portionen.

เฮ้วัวลายเฮ้เ <s> ฮ <mus incom> um> ้ฝูงเลยห้งอยด้านนอั้งนัอะงเลยหงอยู่ด้นอทังนันะช่ห่ค่ะลับบันยกาอ้ด่าด่าวิบูร์ฮึมนเห็นแลวเด็กินอย่างอร่อยไม่ร้อนด้วยนังข้างนอกสบายอุยปิยวแล้วลูกปปวลุปว กดไม่มาตัน้นโอเคแตคิดมือนจะยาวพี่น้องนี่ฮะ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 นนี่ฮะฮะนดน okay. ี่ฮะนี่น่ฮะนีอฮะนี่ะอ่ะนี่นีนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะเ่่ะ่<ด>่ะกน่นี่่่น่นะ,ะ bye ่ะี่ะ